เอาละครับ สวัสดีครับทุกๆคนยังอยู่กับผม Coolerist จาก Joystick และวิดีโอ gameplay ของ Evolve นะครับ วันนี้ผมมี gameplay ในโหมด Arena มาฝากนะครับ ผมเล่นเป็น Assault ครับ Height ครับ ในแมตช์นี้ พร้อมกับคุณอันโทนี่นะครับ ชาว Evolve Thailand เหมือนกัน 1 คนที่เหลือเป็น random หมดเลยนะฮะ เป็นคนอื่น แมตช์นี้นี่ลุ้นระทึกกันสุดยอดจริงๆครับ เป็นแมตช์ที่มันมากๆ 1 แมตช์นะฮะ เดี๋ยวเราจะมันขนาดไหนเดี๋ยวเรามาดูกัน ตอนนี้ Hunter ในทีมมีวาว มีไฮแล้วก็มีซันนี่นะครับ Trapper ยังเลือกไม่เสร็จ monster ยังเลือกไม่เสร็จ ตัวคุณอั๋นเล่นเป็นซันนี่เป็น support นะครับ ตำแหน่งถนัดของแกนะครับ คุณอั๋นเล่นซันนี่ค่อนข้างเก่งครับ ตัว Trapper เป็นแม็กกี้ครับเลือกมาแล้ว เหลือแค่ monster ตัวสุดท้ายจะเป็นคราเคนนั่นเอง ดูจากทีมแล้วก็ถือว่าเป็นทีมที่สู้กับคราเคนได้อยู่ครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะฮะ ถึงแม้ว่าไฮก็ทำ damage บนอากาศได้ค่อนข้างดี ถ้า จะมี Assault ที่มีปัญหาในการเจอคราเคนก็คงจะไม่พ้นเลนอก เอาละครับ เข้าแมตช์กันแล้ว เริ่มกันแล้วครับ
Battle 1. Ready.
ให้เป็นไฮ เปิดด้วย smoke bomb ก่อนเลย ไม่ใช่ smoke bomb เป็น ระเบิดพิษ แล้วก็เผาครับ โดน damage มาแต่ผมยังไม่เปิด shield Lightning Strike มาลูกนี้โดนแล้วแต่ว่ามี armor ของโดรนมากันเอาไว้ได้นะฮะ ถึงจะใกล้ตายแต่ก็ ยังพอไหว เอ้ามีคน down ไปแล้ว อย่างรวดเร็ว คนที่ down รู้สึกจะเป็น support นะคุณอ่านนั่นเอง เขวี้ยงระเบิดไป เผาต่อ คาเคนยังติดอยู่ข้างใน รัศมีของระเบิดพิษครับ เลือดไหลอย่างเร็วมาก ตามครับ ระเบิดพิษนี่ประสิทธิภาพสูงจริงๆ ในพื้นที่แคบๆแบบนี้ด้วยนะฮะคาเคนไม่มีที่ให้บินหนี พยายามจามโจมตีอย่างหนัก แต่เขาโฟกัสไปที่ support เป็นหลักและ support down ไปอีกแล้วครับ เป็นครั้งที่2ครับ คุณอันโดนโฟกัสอย่างรุนแรงครับ เพราะว่า shield โดรนของซันนี่นี่เป็นตัวปัญหาจริงๆนะฮะ ไม่ว่าจะเล่นกับ monster ตัวไหนก็ตาม เจอ shield โดรนเข้าไป เขาไม่สนใจ Assault เลยนะครับ ยังดีที่ผมทำ damage ได้ค่อนข้างต่อเนื่องครับ ตอนนี้คาเคน เหลือแค่ ประมาณเกือบจะครึ่งครับ โหตามหลังจากที่ support โดน โฟกัสอย่างหนักก็ตามไปเป็น Medic แล้วครับ ตอนนี้ โอ้โห Medic ของเราจะยังพลิ้วอยู่ยังหนีได้อยู่ พยายาม support ตายไปแล้วนะครับ ถูกตัดออกจากเกม มีแค่ Trapper ที่ยังช่วยผมยึดคาเคนเอาไว้ครับ คาเคนกำลังจะ เข้าสู่เลือด2หลอดสุดท้าย เนี่ยครับไม่ได้สนใจ Assault เลย แล้วก็ down ไปเรียบร้อยครับ หมอ ต่อไปจะเป็นใคร เขาจะโฟกัสใครต่อไป โอ้เขาโฟกัสผม แต่ว่าโดน ระเบิดพิษครับ ไม่สามารถหลบอยู่ได้ จังหวะที่ผมถอยมาเมื่อสักครู่นี้น่าจะยิงปืนต่อไปได้นะฮะ เหลือเลือดอีกแค่นิดเดียวแต่ Trapper หนี โอ้โห หนีไปไกลเกินไปครับ ถ้าอยู่ใกล้ๆนี่ผมช่วยยิงได้เลยนะฮะ กลับมาแล้ว กลับมาแล้ว โอ้โห ลูกนี้ Lightning Strike ไม่โดนครับ แล้วผมฟื้นกลับขึ้นมา แทบจะเป็นหายนะของคาเคนเลย คาเคนจะโดนระเบิดพิษและเรียบร้อยครับ เก็บชัยไปได้ในแมตช์แรกครับ นี่แค่ตาแรกเท่านั้นนะฮะ ใช้เวลาไปเกือบร่วม 5 นาทีเหมือนกัน 4 นาที 3 นาทีนะฮะ โอ้โห คาเคนเล่นพลาดไปนะฮะ battle 2ครับ รอบต่อมาครับ Lightning Strike ลูกสุดท้ายนี่เมื่อสักครู่ถ้าจังหวะโดนตอนมาชุบผมพอดีนี่ก็ไม่รอดเหมือนกัน เอาแล้วเปิดขึ้นมาโฟกัสไปที่ Medic โอ้โดน trap ตรึงไว้เพียบฮะ พยายามเผา armor ยังเข้าไม่เยอะเท่าไหร่ After Shock แต่ผมหลบออกมาได้ ต้องดูว่าเขาโฟกัสไปที่ใครตรงไหน โอ้โห ไปเล่น Medic ครับ Medic เจ็บหนักโดน Lightning Strike ไหมไม่โดนฮะ หลบมาได้ นี่ Jetpack พา Medic หนีไป support ยังทำงานดีเอาตะปบโดน Assault ครับ แต่ Assault ยังเหนียวมี shield ด้วย armor ด้วยฮะ ยังไม่ได้เปิดนะฮะ เผาแล้วเข้าเลือดแล้ว damage เข้าเลือดตัวคาเคนแล้ว และคาเคน Lightning Strike ลูกนี้ โอ้โห ไม่โดน ไม่ใช่ Lightning Strike ขออภัย After Shock Lightning Strike ตามมาไม่โดนใคร ผมกำลังทำ damage อยู่พยายามทำ damage อย่างหนักฮะ ช็อตโดนอีกแล้ว โอ้โดน Vortex ลูกนี้ โอ้ down ไปแล้วครับ Medic แล้วผมเปิด shield โอ้เขาหนีออกมาจากตัวระเบิดพิษของผมนะฮะ เพราะว่าผมเขวี้ยงระเบิดพิษไปตรงศพของ Medic พอดี แล้วไม่น่าจะมีใครชุบ Medic ได้ครับ พลาดไปตรงที่ Medic ต้องมาตายไปในช็อตนี้โดนซ้ำด้วยนะ After Shock อีกทีเรียบร้อยครับ Medic ถูกตัดออกจากเกม อันนี้เป็นหายนะของพวกผมแล้วเพราะไม่มีใครสามารถเติมเลือดได้นะฮะ หนีออกไป มี down อีกหนึ่งคน คน down เป็น support คุณอ่านนั่นเองนะฮะ โอ้นี่พยายามใช้ทุกอย่างแล้วครับ ลูกนี้โดนหรือเปล่าระเบิดพิษโดนครับ Kraken ตามมาที่โฟกัสผมแล้ว มี armor อยู่เปิด armor ได้ แต่ support ไม่มีคนไปชุบครับ โอ้เดซี่ก็ล่วงไปแล้ว แล้วตัว Trapper ก็ไม่ได้อยู่ชุบ ไม่ได้ชุบ support ขึ้นมาเรียบร้อยเลยครับ Trapper down support ตายเหลือผมคนเดียวนี่ Assault ทำอะไรไม่ได้แน่นอน armor ก็เพิ่งใช้ไปด้วยนะฮะ จบแมตช์ที่ 2 ตัว Kraken เก็บชัยไป ต้องมาตัดสินกันในแมตช์สุดท้ายครับ ตาสุดท้ายแล้วชนะกันมาคนละหนึ่ง เปิดเกมด้วยระเบิดพิษเหมือนเดิม Kraken ยังคงบินอยู่ครับเลือกเป้าหมายอย่างระมัดระวัง Aftershock ลงไปโดนตัว Medic แต่ Medic ยังหลบผิวหนีโอ Lightning Strike ลูกนี้โดนผมเต็มๆ ผมพยายามจี้ประชิดตัว Kraken เอาไว้ครับ จี้ประชิด monster ก็ตาม Medic แบบกัดไม่ปล่อยฮะ แต่ลูกนี้ Medic รู้สึกจะหลบมาได้ นี่โดน trap แล้วก็โดนระเบิดพิษด้วยฮะ เลือดไหลค่อนข้างเร็วนะฮะ โอ้โดนย่างสดครับปลาหมึกย่าง Lightning Strike ไอ้ Aftershock ลูกนี้ยังไม่โดนใครจับใครไม่ได้ ยังพลิ้วหนีกันอยู่ ติด trap ผมตามเผาเลือดเข้า damage หลักแล้ว ผมโดน Aftershock ลูกนี้โอ้โดน Heavy อีกหนึ่งครั้งกระเด็นออกมาไกลมาก แล้วมีคน down ไปแล้วครับ คนที่ down เป็น Medic ด้วยนะฮะ โอ้โห นี่เขาพยายามจะโฟกัส Medic โดน trap ดึง ติดเข้ามาในพิษพอดี โอ้แต่ Medic ตายครับ Medic ตายแย่แล้วครับ ตาที่แล้ว Medic ตายนี่จบเกมเลยนะครับ พวกผมค่อยๆทยอย down กันไปทีละคน Lightning Strike ลูกนี้ผมไม่รอดครับ โอ้รอดครับ เหลือเลือดอยู่นิดเดียวแล้วโดน jetpack ออกหนีออกมาได้ฮะโหต้องชมคุณอันเลยคุณอันพยายามทำทุกอย่างแล้วนี่ Aftershock อีกทีแต่ผมไม่น่าจะรอดช็อตนี้แล้ว down ลงไป down ลงไป ยิงซ้ำทั้งที่นอนอยู่ มีอะไรก็ต้องใช้แล้วตอนนี้ ยังจะมีใครมาชุบผมทันหรือเปล่า เขาตามมาตีผมนะแต่ผมเปิด shield ไว้ครับ ป้องกันเอาไว้ได้ ระยะหนึ่งเอาเปลี่ยนเป้าหมายแล้วเดซี่ครับ เดซี่ตามมาชุบแล้วครับ โอ้แต่เดซี่ชุบไม่ทันฮะ Trapper down ไปก่อน เอาแล้วเดซี่ชุบได้แล้วครับ Trapper แต่ Trapper down ไป ผมเปิดใช้พิษ เปิดไม่มี armor เหลือ โดน Kraken โดนโจมตีอย่างนะครับสองคนที่ยังเหลือยืนอยู่ เอาเดซี่ก็ตายไปแล้ว มีแค่ support กับ Assault นะครับ Trapper down อยู่นะฮะ เดซี่กำลังจะตาย โหนี่ผมพยายามโจมตีมากที่สุดแล้วเข้าเลือดไปเลือดเหลือช่องสุดท้ายของคาเคนพยายามจะชุบเดซี่ขึ้นมาครับ
มันหายตัว
คุณอั๋นจะหน่วงเวลาได้อีกนานแค่ไหนคุณอั๋นโดน Lightning Strike Aftershock ก็ไม่ใช่ Lightning Strike ลูกนี้ down ไปแล้วเหลือผมกับเดซี่2คนแล้วคาเคนเหลือเลือดอีกไม่ถึงขีดสุดท้าย ลูกนี้โอ้โหผมเปิด armor ไว้ทันโยนระเบิดพิษไปเขาหนีออกกลับมา Vortex ไม่โดน Vortex ไปที่ศพ ของ ตัว support หรือเปล่า
หนีมา
เดซี่ยังอยู่ฮะเอา เดซี่เอาคุณอั๋นกลับมาแล้วครับโอ้แล้วเหลือแค่เลือดเหลืออยู่แค่นั้นฮะ Lightning Strike จะโดน support ไม่โดนนะฮะ พยายามจะโจมตี support เราเหลือ2คนตอนนี้เราได้เปรียบแล้วนะฮะเพราะคาแค่เลือดเหลือน้อยแต่อย่าให้กินอะไรได้ เขาโอ้โหเขา After Shock ลูกนี้ไม่โดนใครแล้ว
ไล่แล้วไล่แล้วไล่แล้ว
armor ได้กลับมานิดนึงช่วยป้องกันเขาจากการตายได้ครับ monster ยังไม่ตายครับยังเหนียวครับเลือดเหลือนิดเดียวแล้วไปตะปบ
เนี่ยผม
คุณอั๋นได้จบเลยผม jetpack หมดครับ jetpack ไม่ขึ้นครับ
แท็กหมดพอดี
เลือดเหลือแค่นั้นนะฮะ โอ้โหแล้วก็ไม่กว่าจะปีนขึ้นมาได้ฮะคุณอั๋นโดนโอ
ชิปหาย
เดซี่ตายไปแล้วโดนกินด้วยฮะ After Shock ลูกนี้ผมเปิด shield กันไว้แล้วแลกกัน โอ้โหเลือดเหลืออีกแค่นิดเดียว
ชิปหายละ
ตายแล้วครับเหลือตัวต่อตัวครับ support ตายไปแล้วคุณอั๋นตายไปแล้วเหลือแค่ตัวต่อตัว คาเคนหรือ Assault Lightning Strike มาลูกนี้ไม่โดนโอ้โหโดนครับแล้วผมเคลี้ยงไป
นิดเดียว
ชนะไป monster ชนะไปแบบฉิวเฉียดมากๆครับเนี่ยหน้าเยินเลยครับผม ถ้าสังเกตเมื่อกี้ครับระเบิดพิษระบบ